ชายค่ะ
ทุเรียนทุเรียนมาถึงหน้าทุเรียนก็วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละทำอย่างไรฮะเวลาเราซื้อทุเรียนมาเนี่ยเล็กหญิงแล้วไม่สุกง่ายทิ้งไว้สี่คืนห้าคืนหกคืนบางทีไม่สุก
ค่ะ
มีเทคนิคมาแนะนำกันนะครับ
ค่ะ ขั้นแรก
การ ต้องตัดขั้วก่อนนะฮะตัดงวงครับตัดงวง
นะคะ
เข้าออกนิดนึง
อ่า
นะฮะหลังจากนั้นก็ใช้มีดจิ้มนิดนึงนะฮะใช้มีดหรือของแหลมๆจิ้มไปที่งวง
ค่ะ
อย่างนี้นะฮะ
อ่า
แล้วก็ใช้
ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ
ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทไปที่
ที่ขั้วนี่แหละ
ขั้วของเขา
อ่าอย่างนี้นะฮะโอเคทั้งนี้ด้วย
ค่ะอ่า ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้จิ้มอ่าจิ้มจิ้มหน่อยอ่าโอเคครับผม
อ่า ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปวางไว้ที่กล่องกระดาษแล้วปิดฝาหรือ จะวางไว้กับกระสอบ หรือกระดาษแข็งก็ได้
ก็ได้ค่ะ
ทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง นะฮะหลังจากนั้นถ้าสุกปุ๊บก็มาเคาะมีกลิ่นหอมสุกก็แกะทานได้เลย
ค่ะ
กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ